สวัสดีครับ คุณพ่อหลอดครับ
เออสวัสดีจ้า
มื้อนี้หมอรวยมากกับแม่ตุ้ยได้มื้อนี้ พามาตามแนวทางคุณพ่อได้ยินข่าวว่า ปีนี้คือถึงดูแล้วว่าซั่นดอกนะครับ
เออ
เดี๋ยวได้มาตามกัน เห็นได้แล้วพ่อก็ได้ถอดเสียฮ้อนบ่
ฮ้อน <laughs> อาบน้ำว่าหัน
โอ้ ต้องระวังเนาะเดี๋ยวนี้มันมีโรคหยังก่อน โรคอันที่ว่าเกี่ยวความร้อนเนาะ
เออเขาวางซั่นล่ะ
เฮ็ดให้คน
เขาว่ากินน้ำหลายๆว่าซั่น
อืมเฮ็ดให้ผู้เฒ่าคือเฮ็ดให้คนที่บ่แข็งแรงป่วย ระดับเป็นระดับ อำเภอของพาดได้พุ่นเด้ คุณพ่อเราก็บ่ไหวเราก็ว่าจะอาบน้ำมาใหม่ๆเลย
มันร้อน
อืม
อันเซาเหล้าเซาวังบ่แข็งแรงนี่ติรึจั่งใด
เออ ไปโรงพยาบาลแล้วหมอเขาบ่บ่ให้กิน
อื
อ๋อ
ม
ไปโรงพยาบาลเสีย
ได้นอนอยู่ติ
สองแสนตัว
ปาดได้นอนตั่วนี่
ป้าด
นอนสามเที่ยสี่เที่ย
อืม
แหม
มันก็บ่ตาย
อืม
<laughs>
ฮ้วยมันก็อยากตายคือปานนั้น
เส้นเลือดไฟบ่พ่อ
ฮะ
ถึงกับเส้นเลือดไฟแตกบ่
บ่แตก
เขาบอกว่าเกี่ยวกับหยังจั่งได้นอน
รถล้มอยู่ทางนี่แหม
โอ้ลมๆเนาะ
อืม
อยู่โค้งบ้าน โนนศิลาอาสน์แหม
น้องศิลาโอ้ครับก็เลยเศร้าไปแต่พุ่นเนาะพ่อเนาะ
อ๋อคุบหนูอยู่หนทางบ่ได้คุบหนูในป่า
เออ
<laughs> เอาบัดเฮามาเข้าเรื่องเลขเฮาเนาะบัดนี้คือได้ยินพ่อว่าถือเลข สองสาม งวดเดียวหั่น
เออ
อืมตัวนี้ไม่ได้เลขมาแต่ไสพ่อฝันบ่
ส่วนมากสิฝันจั่งซี้ติ
ฝัน เออ
โอ้ งวดนี้ฝันไป
ฝันแล้วมื้อวานมื้อก่อนนี่ฝัน
ติ
โอ้สดๆร้อนๆเลยตัวนี้
ว่าเขาเอาเลขให้เจ็ดเจ็ดห้าห้าพะนะ
อืม
สามตัวดิ
ฝันว่าผู้ใดเอาให้บัดนี้บ้านเราบ่
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อือ
อืม เจ็ดเจ็ดห้าห้า
เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดห้าห้า
อ้าวคือเขียน
บ่แม่นเจ็ด
เจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ
ห้าห้าดิ
เจ็ดห้าห้าว่าเด่นว่า
เจ็ดห้าห้าบ่
เออ
ไม่ซั่น
เจ็ดเจ็ดห้าติ
เจ็ดห้าห้า
เจ็ดห้า
เอ้าคือ
โอ
ห้า
เขียนแล้วห้า
้ ไม่
เออเอาเลยค่ะ
ขีดปั๊บเลยไป
เจ็ดห้าห้า
เออ
ก็สิว่าหาสี่แต่มีบอก
จั่งซี้ติ
เออผ้าน่ะ
อะนะ
เจ็ดห้า
<laughs>
ลดแต้มหนึงอะนะ
ห้า
กันเนาะ ให้กันซะตัวหนึง
เจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าก็เฮ็ดตั่ว
เจ็ดห้าห้า
ข้อยว่าสิซื้อห้าห้านะ
เออ เด้
กันเจ็ดห้า
กินกัน
เจ็ดห้าเจ็ดติ
บ่
กันเจ็ดห้าเจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่เพราะว่ามีหญิงบอก
เจ็ด
เป็นคนเขาได้จักว่าพอผู้บอกเฮา
บ่ บ่รู้จัก
โอ้ยบ่บอกเป็นผีแต่เขาก็ว่า
ฮ้วย
ก็ซื้อขึ้นถือลงนำจำเดียวเขาเป็นหยัง แต่ว่าเขาก็ตัวเน้นน้ำพอร่องน่ะ เนาะ ของยางมาบอกวิสัยพอ
อยู่ในเรือนล่ะ
อยู่เฮียนได้แต่พออื
เออ
อืม
ม
ฝันก็ฝันอยู่ในเรือน
เจ้
เออ
พอบ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ย
บ้านเลขที่เท่าไหร่
เจ็ดสี่
อ
เออคือืเข้ากัน
มบ้านเลขที่เลขบ้านเจ็ดสี่เขียนนะเขียนนะ เดี๋ยวหาพี่น้องถาม
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
เจ็ดสิบสี่
หมู่ได้พอ
เจ็ดสี่ หมู่สี่
หมู่สี่เนาะ
หมู่สี่
อืม
เจ็ดสิบสี่
ก็สิขอรถเตรียมพอได้ยินที่พ่อว่ามีหญิงมาบอก
เออข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะแต่ว่าข้อยซื้อห้าห้าแล้วล่ะว่า
มีหญิงผู้เฒ่า
แต่ว่าเลขห้าห้าบ่มีลอตเตอรี่ บักนั้นมาขายข้อยก็บ่มี
อืม
ลูกบักนั้นมาขายข้อยก็บ่มี
แต่เก่าบ้านเรานี่ซั่วมันอั่นขายเขาขายหลาย
ขายหลายอยู่แต่ว่ามันบ่มีเลขห้าห้าเจ็ดห้าห้าบ่มี
โอ้มีเจ็ดหาเนาะ
โอ้
เออ
พ่อไว้ซื้อหาไว้เตี้ย
เออว่าสิซื้อห้าห้า
ไว้ซื้อหาหา
เออ
อืมตัดอีกก็เจ็ดหาตัว
เออก็ซั้นแหล้ววะข้อยว่า
เออมันพอผ่านแล้วนี่เนาะ
โอ้แสดงว่าเป็นคนมักเบิลเติบ
อืมอืม
เออ <laughs> ฝันเห็น
ซ้ำนี่เรา
มื้อวานมื้อก่อนนี่บ่แม่นวันพระดอก วันพระมื้อนี้เนาะ
อืม
มื้อแลงสิฝันจั่งใดบุบัดนี้ <laughs> ว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะ
อา
สามตัวเจ็ดหาแล้วพอเนาะ
เออ
อ่าตามนี้ตามที่พ่อว่านี่ละแต่ว่าขอรถแต้มเดียวเท่าไหร่ตัวหนึ่ง
เออข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะวะมีผู้หญิงแหม
มันเป็นผู้หญิงมันต้องน้ำซี
เออข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
หนึ่ง กับไอ้เขาไปจับคนสิพอเขาอยู่ว่าผีไอ้เขาได้จับคนหรือจับไทบ้านเขาเนี่ยเขาจะตีว่าเป็นคนส่วนใหญ่เนาะอืม
เออ อืม ว่าบักหัวเขิงเมียบักหัวเขิงเอามาขายให้ข้อย
เด้อ
เจ็ดห้าห้าก็บ่มี
ลอตเตอรี่
อ้อ
เออ
อืมหาซื้อไว้เนาะพอเนาะ
บักเบนซ์มาขายให้ข้อยก็บ่มี
อืม
อยู่บ้านกับเจ็ดสี่หมู่สี่เนาะ
เลขแนวหมู่นี้บ่เป็นตาอึดเดะเนาะ
อืม ฮะ
เลขเบิลนี่บ่เป็นตาอึดซั้น
บ่อึดแหล้วมันบ่มีแหม
มันบ่มี
เออ
อืม
มันอาจจะเลขดังมันเคยหมดแล้วเขาเราหาซื้อเบิด
มันมันมักออกรางวัลที่หนึ่งเด้ยายหลอดอันเลขเบิ้ลน่ะ
จักแหล้วข้อยก็ว่า
เออเออแม่นแม่นอืม
แม่น
เบิ้นบ่เบิ้นแหล้ว
สังเกตเบิ่งเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง
คันบ่มีเบิลนี่บ่แม่นรางวัลที่หนึ่งเดะ
อือรางวัลที่หนึ่งมันมักสิเบิ้ล
เออก็ช่างซื้อห้าห้าก็ถูกคือเก่าหั้นล่ะ
เออ
อืม
<laughs>
ถูกจักงวดแล้ว
สามสี่งวดแล้วแหม
ป๊าดโธ่
ติดกันบ่พอ
บ่
โอ้ก็เป็นแน่เนาะ
เออ แต่กี้
งวดว่างวดวันถือบ่งวดวัน
ถูกตั่วห้าแปดแปดห้า
นี่น่ะจังซั่นแล้ว
น่ะ
ถูกติ
เอางวดก่อนถือห้าแปดเนาะ
ฝันติ
เจ็ดเจ็ดก็ซื้ออยู่สองเจ็ดก็บ่ซื้อแหม เขาอั้น
โอ้ โอ้อันบ่
เออ
โอ้
ซื้อ
เออ
แม่น
ถ้าแม่นนั่นสิ
ธรรมดา
มันดังหว่างหนึ่ง
ถูกทั้งบนทั้งล่างติ
เออ
หว่างหนึ่งมันดัง มันดัง
แล้วว่า
เออ
อืมเอาพี่น้องเฮา
เขาบ่อั้น ก็เลยบ่
สุดยอดแล้วเฮาพอคนฝันแม่นแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับมาหาจนพอคนฝันแม่นเด้อนะครับอืมให้เพิ่นบ่ถือเลขอนุวัตถือทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นเฮาก็สิ
พอ คนฝันแม่นนะ
อืม
โชว์ตัวเลขกันเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
เนี่ย ข้อยซื้อเจ็ดเจ็ดอยู่แต่ว่าสองเจ็ดเขาบ่ขาย
อืม เอานะครับก็
<laughs> เขาอั้นว่าซั้น
คุณพ่อว่าฝันได้มียิ่งมาบอกอยู่เฮียนนะครับเจ็ดห้าห้านะครับบอกเลยว่ามียิ่งบอกขอลดแต้มหนึ่งนะครับถึงบริจาคความเจ็ดห้าสี่นะครับตัดให้ก็คือห้าห้ากับเจ็ดห้าส่วนเลขบ้านที่มาบอกคือเจ็ดสี่หมู่สี่เด้อนะครับเป็นความฝันของพ่อหลอดในงวดนี้เด้อนะครับเป็นคนฝันแม่นถือมาแล้วหลายงวดซ้อนกันแต่ว่าหันมันก็ถือแปดห้านะครับงวดนี้มียิ่งมาบอกบ่ได้จักเขาเป็นบ่พอ
อืม บ่ บ่รู้จักเขา
บ่ได้จักวันผู้ใดเนาะนะครับเขาก็ว่าสิล่ะผีให้เป็นผีส่วนใหญ่สิบ่ได้จักกันนะเพิ่นว่าให้เป็นคนส่วนใหญ่เขาสิได้จัก ก็ก็ลดแต้มไปน้ำแต้มหนึ่งเนาะกันพลาดเนาะให้พี่น้องได้มักเลขเบิ้ลเอาตามนี้พอเลยห้าห้ากับเจ็ดห้านะครับหรือสิตัดหาซี่ก็ได้ให้โชคให้มันถ้าว่าเลขบ้านก็น่าสนใจเด้เพราะว่าบอกอย่างเงี้ยเนาะ อืมก็เป็นแนวทางของพ่อหลอดเด้อนะคนฝันแม่น มาตามพ่อแล้วนะครับหาบอกเมื่อยได้ยินแต่ข่าวว่าเพิ่นฝันแม่นนะครับ
มีแต่
เห็นแต่พอลี่เด้อ
เมียถือเลขลาว
เด้อ
อืม
ซื้อเลขลาวก็ถือเมีย ข้อย
โอ
ที่เพิ่นเพิ่นได้จังได๋ล่ะพ่อเลขเพิ่นน่ะ
้
เพิ่นฝันจั่งใดบุเพิ่นให้ซื้อเลขถือเลขลาว
โอ้เฮาสิว่าเฮาสิได้มาได้แม่ตุ้ยแนวนี่
โอ้ โอ
แต่
้
อืม
จักแล้วห้องหาอยู่คนฝันเล่าแม่นๆน่ะ
พอแห่งอยาก
ซื้อนำครูเมา
หา พอแห่งอยากหาผู้ฝันนั่นเลขเล่าอยู่
อืม
เอ้ย
แม่นตัวเลขเล่ามัน
โอ้แล้วว่าเมียเราสิยายนั่นเรา
ยายอิหยังก็
เราซื้อเป็นอยู่ติซื้อนะ
ซื้อตัวครูเมียครูเมามาขายแหมเลข
เออเออมี
เออเออ
ลาว
เออมีเพิ่นมาขายเหล็กลาวในบ้าน
เออ
อื้อ
เฮาในบ้านป้าหวาย
เออ
เพิ่น ซื้อเลขลาวเด้ครูเมาก็ซื้อเลขลาวแหมเพิ่นมาขายแหมเมียครูเมา
เออเออเอานะครับ
<laughs>
เอาอยู่ว่าอัน ถือดูดูนี่
มาหยัง
อืม ถูกดูดูเพราะได้ใส่เนาะพ่อเนาะ
เว้ย พันห้าพันสองพันสามเท่านั้นแหล้ว
อีกบ่หลาย
โอ้พอได้ถึงเจละห้าร้อยหกร้อยนะครับบ่
มันอั้น
มันอันเนาะอืม
เออเขาบ่ให้ซื้อ
แต่อันหลักก็ประมาณเนาะ
เออ
เอานะครับมื้อนี้ดวงดีนะครับ
เออ
พอรอเดี๋ยวคนฝันแม่นแล้วก็ ถือดูช่วงนี้เพิ่นว่างวดว่าถือแปดห้า ผีมาบอกคนเรือไฟมาบอกก็รู้ว่ามาบอกเงี้ยนเจ็ดห้าห้า นะครับ ภรรยาเพิ่นก็ว่าฝันแม่นถือฟังเล่าดีนะครับเดี๋ยวสิมาตามให้ฮอดฟังเล่าเข้าหน้าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็มักอยู่สำหรับเลขเพื่อนบ้าน
เราอยู่บ้านบ่ยาย
ฮะ
เราอยู่บ้านบ่เมียจ้ะ
ไปขาย อั่น ไปขอสาวให้พ่อใหญ่
โอ
โอ้ธรร้มดาอยู่บ้านอยู่บ่
ธรรมดาอยู่บ้านตลอดเนาะ
เออเพิ่นอยู่บ้านอยู่ดอกธรรมดา
อยู่บ้านตลอด
เอาพอดีเลยแม่ตุ้ยเฮา
พอเช้าได้หม้องแล้วติ
มื้อหลัง มื้อหลังเฮาได้แล้วหม่องคนฝันเล่าแม่นๆเนี่ยพี่น้องก็มักอยู่
เพิ่นฝันแล้วติ
อืม
ถือดูติ
ถูกสองสามเที่ยแล้วเลขลาว
ติเด้อ
อืม
เว้ย
เลขนั้นเขาก็อั้นแหมเลขส่ำส่ำนี้เขา
เด้
เออถึกสองสามเที่ยแล้ว
ก็อั้น
ครับ
เมียเพิ่น
อืม
โอ้มันดวงดีแท้แม่ตุ้ยเฮา
ได้หม้อง <chuckles>
<laughs> เอานะครับมื้อนี้ก็ สิสรุปความฝันคุณพ่อเนาะนะครับช่วยตัวเลขอีกครั้งหนึงเนาะแม่ตุ้ยเนาะ เอานะครับสรุปว่าวันนี้คุณพ่อหลอดฝันว่ามียิ่งมาบอกเฮียนอายุหลายว่าแม่พ่อ
ฮะ
อายุประมาณจักปี
ผู้ใด
ผู้มาบอกยิ่ง
เว้อข้อยก็บ่จักเนาะ
คร่าวๆไหมซ้ำแม่ตุ้ยบ่
เออส่ำนี้ล่ะ
อืมก็ที่
ส่ำนี้ล่ะ
ที่สี่ที่ห้าเนาะนะครับอืมก็คนมาบอกเจ็ดห้าห้าเด้อนะครับสามตัวหางเดียวเจ็ดห้าห้านะครับก็เรียกว่ารถแต้มหนึงนะครับเจ็ดห้าสี่นำเป็นตัวกันส่วนตัดมาแล้วก็ได้ห้าห้ากับเจ็ดห้าซ้ำนี้เด้อนะครับเลขบ้านเพิ่นที่มาบอกคือเจ็ด สี่เนาะนะครับอืม เจ็ดสี่เป็นเลขบ้าน นะครับหมู่สี่พร้อมให้โชคให้มันน้ำความฝันของพ่อหลอดในวันนี้เด้อนะครับขอบคุณพ่อหลอดหลายๆที่มาปั่นดีๆนะครับมองเลยก็ว่าเป็นสะพานบุญให้เนาะ
อืม
ที เอฟ ซี โชคมานำก็คงจะได้ใส่น้ำ เอฟ ซี ทั้งช่องก็มีแต่ผู้ใจดีๆเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
จ้า
เอฟ ซี เฮานะครับก็ขอให้โชคมานำพ่อหลอดในวันนี้เด้อนะครับ ถึงแล้วก็อย่าลืมคุณพ่อเด้อนะครับเดี๋ยวสิมาตามเด็กเล่าไปพร้อมนะครับ
อืม
เพราะว่าแม่บ้านเพิ่นฟันแม่นว่าซั่นถือดูอยู่ว่าซั่นเอาสั่นขอบคุณพ่อหลอดหลายๆเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางกับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี สวัสดีครับ